ฉินมู่กง จอมอธิราชแดนประจิม สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เชื่อว่าหลายท่านคงจะคุ้นชื่อของฉินสื่อหวงตี้หรือจินซีฮ่องเต้กันเป็นอย่างดีในฐานะที่เป็นจักรพรรดิผู้รวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นปึกแผ่น และชื่อของแคว้นฉินหรือราชวงศ์ฉินนี่เองก็เป็นที่มาของคำว่า China หรือคำว่าจีนที่เราคุ้นหูกันในปัจจุบัน วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปทำความรู้จักกับ ต้นกำเนิด ของแคว้นฉินและบรรพบุรุษคนสำคัญของแคว้นฉิน ซึ่งก็คือฉินมู่กง แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของฉินมู่กง ก็จะชวนทุกท่านไปทำความรู้จักกับต้นกำเนิดของตระกูลอิง ซึ่งถือว่าเป็นตระกูลผู้ปกครองของแคว้นฉินกันสักเล็กน้อยครับ กำเนิดตระกูลอิง ย้อนไปยังสมัยบรรพกาลกล่าวกันว่าต้นตระกูลของผู้ปกครองแคว้นฉิน มีนามว่าต้าเฟย ผู้มีส่วนร่วมกับพระเจ้าอี่ในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่ ซึ่งเป็นปัญหาหลักที่ประชาชนต้องพบเจอในยุคสมัยนั้น เมื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยได้สำเร็จ ต้าเฟยได้รับรางวัลเป็นการสมรสพระราชทานและธงขาวเขามีหน้าที่ช่วยเลี้ยงนกและสัตว์อื่นๆของพระเจ้าอี่ บรรดาสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ใน ความดูแลของต้าเฟย ก็เชื่องและเชื่อฟังเขาเป็นอย่างดี พระองค์จึงได้พระราชทานแซ่อิงซึ่งแปลว่าชัยชนะให้เป็นแซ่ประจำตระกูล ต้าเฟยนี้บางแห่งก็ เรียกนามเขากันว่าเป๋ออี้นะครับ เวลาล่วงเลยมาจนถึงสมัยราชวงศ์โจวในสมัยโจเซี่ยวอ๋อง อิงเฟยจื่อ ทายาทตระกูลอิง เชี่ยวชาญการเลี้ยงม้าและปศุสัตว์เป็นอย่างยิ่ง พระเจ้าโจเซี่ยวอ๋องได้เรียกตัวเขามา มีหน้าที่เพาะพันธุ์และก็ฝึกฝนม้าให้แก่ราชสำนัก อิงเฟยจื่อทำงานได้ดีเป็นที่พอพระราชหฤทัยเป็นอย่างมาก กษัตริย์โจจึงพระราชทานดินแดนฉินให้ตระกูลอิงครอบครอง กระนั้นก็ตามฉินในเวลานั้นยังคงเป็นดินแดนส่วนเล็กๆเท่านั้น ในสมัยฉินเซียงกง ได้ช่วยกษัตริย์ราชวงศ์โจวลี้ภัยจากพวกคนเถื่อนเผ่าฉวนหลง จนตั้งราชธานีใหม่ได้ที่เมืองเล่ออี้ ความดีความชอบในครั้งนี้ กษัตริย์ราชวงศ์โจว จึงพระราชทานดินแดนที่เอาชัยจากเผ่าฉวนหลงมาได้ให้แก่ฉินเซียงกง และได้แต่งตั้งให้เขาเป็นผู้ปกครองแคว้นฉินเป็นพระองค์แรก นี่นับว่าเป็นการยกฐานะ ของแผ่นดินฉินทั้งในแง่พื้นที่และเกียรติภูมิเป็นครั้งสำคัญ แม้ว่าจะได้รับความดีความชอบมากมายจากรุ่นสู่รุ่นก็ตาม แต่แคว้นฉินในเวลานั้นยังคงเป็นแคว้นกันดารบ้านนอก ในสายตาของแว่นแคว้นอื่นในดินแดนจงหยวนแล้ว ยังคงมองว่าชาวแคว้นฉินใช้ชีวิตไม่ต่างจากพวกคนเถื่อนเท่าใดนัก จนอีกร้อยกว่าปีต่อมา ฉินมู่กง จึงถือกำเนิดขึ้น และนำพาแคว้นฉิน เข้าสู่จุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่เกรียงไกร และตัวเขาเองก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งในห้าอธิราชผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคชุนชิวเลยทีเดียวครับ ฉินมู่กงแสวงปราชญ์ ฉินมู่กง พระนามเดิมว่าอิงเหรินห่าว ปกครองแคว้นฉินต่อจากฉินเฉิงกง พระเชษฐา ฉินมู่กงได้ทราบข่าวว่าแคว้นก่อถูกแคว้นจิ้นทำลาย ไปหลี่ซีอำมาตย์ผู้ปราดเปรื่องแห่งแคว้นก่อต้องลี้ภัยไปถูกจับอยู่ที่แคว้นฉู่ ฉินมู่กงอยากได้ไปหลี่ซีมาช่วยงานปกครองบ้านเมืองมาก จึงได้ใช้ขนแกะตัวผู้สีดำห้าผืน ซึ่งนับว่าเป็นของมีค่ามากในสมัยนั้น ไปไถ่ตัวไปหลี่ซีมาจากแคว้นฉู่ ฉินมู่กงสนทนาการบริหารบ้านเมืองกับไปหลี่ซีสามวันสามคืนเต็มๆ จึงได้มอบหมายให้เขามีอำนาจหน้าที่อย่างเต็มที่ในการบริหารจัดการแคว้นฉิน ไปหลี่ซียังได้ชวนเพื่อนที่มีสติปัญญาสูงส่งกว่าเขาอย่างเจี้ยนซูมาร่วมงานด้วย นอกจากนี้ในยุคของฉินมู่กงยังได้ที่ปรึกษาชั้นยอดอย่างพีเป้าและกงซุนฉีมาร่วมกันพัฒนาแคว้นฉินด้วยเช่นเดียวกัน ให้โอกาสผู้คน หกร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล แคว้นจิ้นเกิดรัฐประหาร อีอูองค์ชายแคว้นจิ้นหนีมาพึ่งพารัฐฉิน ด้วยการ support จากแคว้นฉิน อีอูจึงชิงบัลลังก์แคว้นจิ้นมาได้ ขึ้นครองราชย์เป็นจิ้นฮุ่ยกง แต่จิ้นฮุ่ยกงกลับผิดสัญญาที่จะยกดินแดนแถบเหอซีตอบแทนแคว้นฉิน เรื่องนี้ฉินมู่กงได้แต่ทดเอาไว้ในใจ หกร้อยสี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล แคว้นจิ้นเกิดภัยแล้ง จิ้นฮุ่ยกงส่งคนมาขอเสบียงจากฉินมู่กง พีเป้าขุนนางคนสำคัญทัดทานว่า จิ้นฮุ่ยกงไม่รู้คุณคน อย่าได้ให้เสบียงไปเลย ทว่าฉินมู่กงตอบว่าแม้จิ้นฮุ่ยกงจะเลวร้าย แต่ราษฎรชาวแคว้นจิ้นนั้นไม่มีความผิด จึงได้มอบเสบียงให้แก่แคว้นจิ้นไป ไม่คิดว่าหนึ่งปีต่อมาแคว้นฉินเกิดภัยแล้งบ้าง ส่งจดหมายไปขอความช่วยเหลือจากแคว้นจิ้น แคว้นจิ้นไม่เพียงปฏิเสธการให้ความช่วยเหลือ จิ้นฮุ่ยกงกลับตอบแทนแคว้นฉินด้วยการยกทัพเข้ามารุกราน ชาวป่าตอบแทนคุณ เมื่อภัยแล้งผ่านไป ฉินมู่กงยกทัพไปแก้แค้นแคว้นจิ้น ทั้งสองทัพปะทะกันที่สมรภูมิหานหยวน ในตอนแรกทัพฉินเพลี่ยงพล้ำ ฉินมู่กงพลาดท่าเกือบถูกทหารจิ้นจับเป็น ทว่าจู่ๆก็มีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายออกมาช่วยเหลือฉินมู่กง พวกเขาเป็นใครกันล่ะครับ แท้จริงแล้ว คนพวกนี้ก็คือชาวป่าเมืองฉีเซี่ย ที่ครั้งหนึ่งเคยขโมยม้าชั้นดีของฉินมู่กงไปฆ่ากินเป็นจำนวนมาก บรรดาแม่ทัพแคว้นฉินทราบข่าวต่างเสนอให้ฉินมู่กงส่งคนไปจับตัวชาวป่าพวกนี้มาสังหารเสีย ทว่าฉินมู่กงเห็นว่าพวกเขามาขโมยม้าก็เพราะอดอยาก ซ้ำยังเคยได้ยินว่าคนที่กินเนื้อม้าเข้าไปต้องดื่มสุราตามไปด้วย ไม่เช่นนั้นแล้วจะเป็นโทษภัยแก่ร่างกายได้ ฉินมู่กงจึงประทานสุราชั้นดีจำนวนมาก ให้ชาวป่าเหล่านี้เพิ่มเติมไปอีกด้วย ชาวป่าเมืองฉีเซี่ยจึงซาบซึ้งในน้ำใจของฉินมู่กงเป็นอันมาก เมื่อถึงคราวที่สองทัพปะทะกัน ชาวป่าพวกนี้จึงระดมพลมาได้ราวสามร้อยคน หวังช่วยทัพฉินรบกับแคว้นจิ้น มาถึงได้จังหวะช่วยฉินมู่กงจากความเป็นความตายพอดี ซ้ำยังสามารถเอาคืนทัพจิ้น จับเป็นจิ้นฮุ่ยกงจอมเนรคุณมาได้อีกด้วย ในครั้งนั้นฉินมู่กงตั้งใจว่าจะประหารจิ้นฮุ่ยกงให้หายแค้น แต่ดันมีราชโองการจากราชสำนักโจมาเสียก่อน ขอให้งดเว้นโทษประหารจิ้นฮุ่ยกงไว้ ฉินมู่กงในฐานะเจ้าผู้ครองแคว้นผู้อยู่ใต้ร่มธงราชสำนักโจจึงจำเป็นต้องทำตามอย่างเสียไม่ได้ ปล่อยจิ้นฮุ่ยกงตัวแสบกลับไปมีชีวิตอยู่ยังแคว้นจิ้นได้ต่อไป ปราชัยซ้ำแล้วซ้ำเล่า หกร้อยสี่สิบสอง ปีก่อนคริสตกาล แคว้นฉินผนวกแคว้นเหลียงและแคว้นรุ่ยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของตน จิ้นฮุ่ยกง เดือดดาลมาก เพราะแคว้นเหลียงเคยมีบุญคุณกับตนมาก่อน หกร้อยสามสิบหก ปีก่อนคริสตกาล จิ้นฮุ่ยกงป่วยใกล้ตายอยู่รอมร่อ ไท่จื่ออีโอรสที่ไปเป็นตัวประกันอยู่ที่แคว้นฉิน รีบกลับมารอรับตำแหน่ง ทันทีที่จิ้นฮุ่ยกงสิ้น ไท่จื่ออีจึงขึ้นปกครองแคว้นจิ้นต่อ ทรงพระนามว่าจิ้นหวยกง ฉินมู่กงส่งองค์ชายฉงเอ๋อ อนุชาต่างมารดาของจิ้นฮุ่ยกง ที่ลี้ภัยร่อนเร่ไปทั่วทุกสารทิศกลับไปชิงตำแหน่งจากจิ้นหวยกงผู้เป็นหลานชาย องค์ชายฉงเอ๋อเอาชัยจากหลานชายได้ และได้ปกครองแคว้นจิ้นแทน ทรงพระนามว่าจิ้นเหวินกง จิ้นเหวินกงเมื่อได้ปกครองแคว้นแล้ว เขาก็ไม่ใช่ไก่อ่อนที่แคว้นฉินจะชักใยได้อีกต่อไป จิ้นเหวินกงใช้ประสบการณ์ที่ตัวเองต้นร่อนเร่ไปแทบทุกแคว้นปรับปรุงกองทัพ พัฒนาการปกครอง เชื่อมความสัมพันธ์กับแคว้นใหญ่น้อย แคว้นจิ้นในสมัยของจิ้นเหวินกงถึงขนาดถล่มกองทัพแคว้นฉู่อันเกรียงไกรได้ จิ้นเหวินกง ได้รับสมญาเป็นหนึ่งในห้าอธิราชยุคชุนชิวเช่นเดียวกันกับฉินมู่กง ครั้งหนึ่ง จิ้นเหวินกงเคยจับมือกับฉินมู่กงจะร่วมกันตีแคว้นเจิ้น ทว่า แคว้นเจิ้งกลับยุแยงความสัมพันธ์ของทั้งสองแคว้นใหญ่นี้ จนแคว้นฉินถอยทัพกลับไปก่อน หลังจากนั้นไม่นาน จิ้นเหวินกงก็สิ้นพระชนม์ รัชทายาทขึ้นครองราชย์ต่อเป็นจิ้นเซียงกงใน หกร้อยยี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล ฉินมู่กงเห็นว่าช่วงผลัดแผ่นดินของแคว้นจิ้น เป็นโอกาสสำคัญที่ตัวเองจะ บุกเข้าตีแคว้นเจิ้น ซึ่งเป็นแคว้นที่อยู่ในอารักขาของแคว้นจิ้น จึงเตรียมการที่จะเดินทัพทางไกล เพื่อเข้าไปทำลายแคว้นเจิ้น แต่จำเป็นที่จะต้องเดินทัพผ่านแคว้นจิ้นก่อน ทว่าเรื่องนี้แม้แคว้นจิ้นจะอยู่ในช่วงผลัดแผ่นดิน แต่ก็ได้เตรียมการเตรียมพร้อมเอาไว้เป็นอย่างดี แคว้นจิ้นสามารถเอาชัยทัพฉินได้ที่หุบเขาเสียวซานได้ ทั้งกองทัพตายหมดสิ้น แคว้นเจิ้นซึ่งอยู่ใต้อารักขาจึงรอดปลอดภัยจากสงครามในครั้งนี้ แคว้นจิ้นจับตัวแม่ทัพใหญ่ของแคว้นฉินได้ทั้งสามคน จิ้นเซียงกง สั่งให้ส่งแม่ทัพทั้งสามกลับไปสู่แคว้นฉิน หวังให้ฉินมู่กงลงโทษประหารแม่ทัพทั้งสามด้วยตัวเอง แต่เมื่อแม่ทัพทั้งสามกลับมาถึงแคว้นฉิน ฉินมู่กงกลับเข้าไปสวมกอดแม่ทัพทั้งสามและกล่าวตำหนิตัวเองที่ไม่เชื่อฟังคำเตือนของบรรดาขุนนางทั้งหลาย รีบร้อนดื้อดึงที่จะส่งทัพออกไปตีแคว้นเจิ้น จนต้องพ่ายแพ้ย่อยยับกลับมา สองปีต่อมา เมิ่งหมิงซื่อ หนึ่งในสามแม่ทัพที่พ่ายแพ้คราวก่อน ขอยกทัพไปรบกับแคว้นจิ้นเพื่อล้างอายที่พ่ายแพ้ ครั้งที่แล้ว ทั้งยังขอให้ฉินมู่กงนำทัพเดินทางครั้งนี้ด้วยตัวเอง แต่แล้วผลก็ปรากฏว่าแคว้นฉินเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เหมือนเดิม ทว่าฉินมู่กงก็ไม่ได้เอาผิด เพราะเห็นว่าสงครามย่อมมีแพ้มีชนะ ไม่ชนะวันนี้เป็นเพราะทหารแคว้นฉินแม้จะเข้มแข็งก็จริง แต่ราษฎรยังไม่พร้อมกับศึกสงคราม หลังจากพ่ายแพ้แคว้นจิ้นไปสองครั้งสองคราว แคว้นฉินก็เปลี่ยนนโยบาย หันไปตีแคว้นเล็กแคว้นน้อยทางตะวันตกแทน ทำให้สามารถขยายดินแดนได้มากขึ้น เตรียมสะสมกำลังเพื่อเตรียมบุกแคว้นจิ้นและแคว้นอื่นๆทางตะวันออกต่อไป จนอีกสองปีต่อมา ใน หกร้อยยี่สิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล เมิ่งหมิงซื่อเจ้าเดิม สามารถนำทัพแคว้นฉินกำราบแคว้นจิ้นลงได้ นับแต่นี้ต่อไปแม้ยังคงมีชื่อแคว้นจิ้นอยู่ แต่แคว้นจิ้น ก็ไม่อาจจะโงหัวขึ้นมาเทียบรัศมีของแคว้นฉินได้อีกเลย ขยายแสนยานุภาพ ฉินมู่กงได้ตัวโหยวอีชาวนอกด่านทางตะวันตกมาเป็นที่ปรึกษาในการพัฒนากองทัพ โหยวอีสนับสนุนให้แคว้นฉินพัฒนากองพลม้าเคลื่อนที่เร็ว และพัฒนาธนูที่มีพลานุภาพสูงขึ้นมา ทำให้กองทัพของแคว้นฉินในสมัยนั้น มีวิทยาการทางอาวุธยุทโธปกรณ์ และการรบที่ก้าวหน้าเหนือยิ่งกว่าแคว้นอื่นๆ ทำให้แคว้นฉินสามารถบุกยึดแคว้นเล็กแคว้นน้อยได้ถึง สิบสอง แคว้น ขยายอำนาจจากทางด้านตะวันตกไปสู่ดินแดนทางด้านตะวันออก จนจรดริมฝั่งแม่น้ำหวงเหอ หรือแม่น้ำเหลือง ฉินมู่กงประกาศตัวเป็นอธิราชหรือราชาผู้ยิ่งใหญ่เหนือแว่นแคว้นทั้งปวง ทุกแคว้นต่างเกรงกลัวไม่กล้าหือกับแคว้นฉิน ภายหลังจากที่พระองค์ครองราชย์ได้ สามสิบแปด ปี จึงสิ้นพระชนม์ลงใน หกร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล ฉินมู่กงใช้ทั้งพระเดชและพระคุณ ทั้งอดทนและเพ่งเล็งโอกาส ในชั่วชีวิตของฉินมู่กง ต้องเจอกับศัตรูที่เก่งกาจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จิ้นเหวินกง หนึ่งในห้าอธิราชแห่งยุคเช่นกัน แต่ก็ยังสามารถขยายดินแดนของแคว้นฉิน จากดินแดนซีหลง หรือดินแดนทางตะวันตก เข้าสู่ดินแดนจงหยวน หรือที่ราบภาคกลางของแผ่นดินจีนได้เป็นผลสำเร็จ ทำให้เขากลายเป็นจอมพลแห่งแดนประจิมที่ทุกแว่นแคว้นต่างยำเกรง